เพื่อนๆเคยเจอปัญหาเรื่องของน้ำเจิ่งนอง บนบัสเก็ตหลังจากสกัดเสร็จหรือเปล่าครับ วันนี้ผมมีคำตอบ ไปดูกันครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับผมโจะชงกะช่างนะครับวันนี้ที่ผมจะมาพูดคือเรื่องของกากกาแฟแฉะแฉะแฉะหลังจากที่เราสกัดกาแฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูว่ากากกาแฟของเพื่อนๆแฉะหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปให้ดูนะครับว่าลักษณะของการแฉะมันเป็นอย่างไรนะครับจริงๆเรื่องนี้เอาตรงๆนะเอาแบบไม่ได้โลกสวยนะถ้ารสชาติมันไม่ได้แย่หรือมันไม่ได้เพี้ยนจากปกติมากก็ไม่เป็นไรครับมันมองข้ามได้แต่ถ้าอยากจะให้รู้ว่าสาเหตุมันมาจากไหนเดี๋ยวเรามาดูกันอันดับแรกเลยนะครับเหตุผลที่ทำให้กากกาแฟแฉะคือเราใส่ผงกาแฟในตัวบัสเก็ตน้อยเกินไปยกตัวอย่างเช่นบัสเก็ตเราจุยี่สิบกรัมเราใส่สักสิบห้ากรัมอ่ะมันก็มีโอกาสทำให้ กากกาแฟเนี่ยมีโอกาสแฉะได้นะครับสองก็คือใส่ผงกาแฟเยอะเกินไปบัสเก็ตเราจุได้ยี่สิบกรัมเราทะลึ่งใส่ไป ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมมันก็ทำให้ผงกาแฟเอ้ยมันก็ทำให้กากกาแฟของเราเนี่ยแฉะได้เพราะอะไรเราอัดปริมาณของเนื้อกาแฟเยอะใช่ไหมครับน้ำที่มันกดดันลงไปเนี่ยมันก็จะไปค้างอยู่ในตัวตัวไอ้ก้อนกาแฟนั่นนะต่อมาคือเรื่องของการปรับเบอร์บดเพื่อนๆอาจจะปรับเบอร์ที่มันละเอียดมากจนเกินไปนะฮะมันก็อาจจะทำให้การแรงดันของตัวเครื่องชงเนี่ยมันทำให้น้ำผ่านในส่วนของตัวก้อนกาแฟได้ยากมันก็เลยจะมีน้ำแฉะๆอยู่บนตัวก้อนกาแฟนะครับอีกข้อหนึ่งคือเรื่องของการที่เพื่อนๆ tamp tamp แบบแน่นอะ tamp แบบแทบจะกระโดดแทบจะเทน้ำหนักทุกส่วนของร่างกาย tamp มันจนแน่นเลยคือสุดท้ายแล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องความสมดุลของของการสกัดนะฮะมันจะถูกควบคุมด้วยเรื่องของปริมาณของผงกาแฟที่ใช้เบอร์บดที่ใช้แล้วก็เวลาในการสกัดถ้าสมมุติว่าเวลา อ่ะผมให้ไปเลยเวลายี่สิบห้าวิปริมาณยี่สิบกรัมที่พอเหมาะนะฮะแล้วก็แรงแทมที่พอเหมาะถึงไหนแล้วเนี่ย เบอร์บดที่เหมาะสมนะฮะทุกอย่างเนี่ยมันคือองค์ประกอบรวมนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆปรับเบอร์บดกดแรงแทมไว้ดีนะฮะโอกาสของการทำให้เกิดการแฉะบนกากกาแฟมันก็น้อยลงแต่ถ้าทุกอย่างมัน มันลงตัวหมดแล้วและยังเกิดปัญหานี้นะครับแนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์นะครับว่าว่าว่าไม่ใช่นะแนะนำให้เอาเครื่องไปให้ช่างตรวจเช็คสภาพดูเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าข้างในมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับแต่ถามว่าถ้ารสชาติมันไม่ได้แย่มากหรือมันไม่ได้เพี้ยนมากครับก็ก็ไม่เป็นไรครับถ้าสมมุติเราหมั่นตรวจเช็คเครื่องเป็นประจำอยู่แล้วนะโอกาสที่จะเกิดเรื่องพวกนี้มันมีอยู่แล้วเพราะบางครั้งอ่ะเราไม่ได้ขายแค่วันละ สองสาม แก้วใช่ไหมครับเราไม่ต้องไปโฟกัสอะไรพวกนั้นกับมันมากมากก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราขายได้วันหลายแก้วเลยอ่ะหลักหลักร้อยขึ้นอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะมีแบบนี้บ้างก็ไม่เป็นไรช่างมันนะฮะยังไงถ้ารสชาติมันไม่ได้แย่มากๆก็ปล่อยผ่านไปได้ครับแต่ถ้าอยากจะรู้เหตุผลก็เนี่ยแหละครับคือเหตุผลของการที่ทำให้น้ำในกากกาแฟของเราแฉะนะครับไง อี พี หน้ามีอะไรน่าสนใจคอยติดตามนะครับสวัสดีครับ